เบิ่งจากฟากฟ้า จำปาทางอีสาน คือฮอดตาหวานแฟนอายอยู่บ้านนา ป่านนี้เจ้า คือสินั่งนอนน้ำตา ยามเมื่อใดฟ้า ห้องหวนอยู่ทางบน แนมฝนหำย้อยแดดอ่อยๆยามแลง น้องทำแค่
โอ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว บ่ผ่านแบบนี้บ่ผ่าน บ่ผ่านบ่คือเด็ดขาดบ่คือเด็ดขาด
ยังอีกบานนี่ยังอีกบานนี่
บ่ฟังบ่ฟัง
เดี๋ยว
พี่น้องกำลังมวนไหม
อีหยัง
ว่างหนึ่งหันได้ฟังเสียงความพระเอกหน่อยกุมารหน่อย เสียงว่ามันเด็กน้อยมาพ่อหน้าแม่เก่งคือเป็นจังซี่
โอ้ย แม่นเจ้าออกมาหยังละเท่าพอท่านนี่หอดคิ้วเจ้าอยู่
เอาพูดได้เอินต่อพ่อบ้างหัน
พ่อ
ฮะ
มันปากเก่งเอิ้น
มาเก่งสิบ้างหันนี่ก็พี่
บ่ได้เอิ้นมันเอิ้น
ขอโทษ เอิ้นพ่อไปที่เอิ้นไม่มาเดือเก่งเอิ้นไม่มาเดือมันเป็น
เอากะออกมาเห็นหยังพอบ่ได้หอดคิ้วเจ้าอยู่แหม
มันย่ำมันย่ำพ่อ
เอิ้นไม่ดูเอิ้นไม่บุ
พ่อ
แม่มึงนี่คนอัตตาหน้าลาดพี่น้องกูหลายเด้นี่เก่งเอิ้น แบบนี้ไม่ได้ดิ
เอา เฮ้ยเอ้ยยังไงขันขั้นบ่เอิ้นพ่อ
เอาเรียกพี่ได้ไหมเว้ย
พะนะ
ไอพี่น้องนี่เตือนส้นนี่มันเรียกพ่อมันเถ่าโพด เบิ่งการแต่งตัวนี่มันเนาะ เอิ้นพี่มึงสิตายที่บ้านเนาะ
โอ้เปลี่ยนไหมสันอ๋อ
อ๋อ
ครับพี่
ไปเจอกันอยู่ที่ตลาดต้นตาลนะลูกนะ
เอาไปหยังค่ะ
ไอ้สีเลี้ยง
เตรียมตัวงานห้องอีก
เดี๋ยวออกมาอีหยังก่อนนี่ให้ถามเนี่ยบ่ได้ฮอดคิวอยู
แมนแมนอ่อกมาหยังนี่
พี่น้องกำลังหลายพี่น้องเต็มตึงแล้วบัดนี้ก็จะมาทักทายพี่น้องพี่น้องดาบสอกับอะไรเด่นใส่เสียงพี่น้องดาบสอมีบ่ขอเสียงหน่อย
หลายอีหลี
เห็นบ่เห็นบ่หลายบ่บัดเห็นบ่
สมพ่อเพิ่นฝ่าวออกมาแล้วเนาะ
ออกมาแล้วเนาะทักทายพี่น้องกันเนาะ
เอาทักทายพี่น้องซ้ำเนี่ย เอากำมีกงมีก่อนฝากพี่น้องนะตีออกมาแล้วโดนเทื่อนึง
ไปสวัสดีทักทายพี่น้องเนี่ยเห็นว่าล่ะพูดล่ะว่าเบิ่นเบิ่นมากพุ่นน่ะ
พี่น้องคนไทยก็มีตัวนั้น
พี่น้องทางไทยก็มา
สวัสดีพี่น้องทุกๆท่าน
อุ้ยเอาไทย
มาเที่ยวงานวันนี้ให้ถูกหวย ฟังประถมออเดอร์โชว์วันนี้ขอให้รวย ให้ถูกหวยวันนี้3ตัวตรง
คนกำลังลุ้นว่าสิออกตัวใดตัวใดคือว่าจอตรงแล้วตกลงหวยจะออกตัวไหนนี้
ซื้อเอารถวันนี้4 5 6
456
มันตัวไฮโลเด้
ซื้อหาที่แตกมันออกไปมาแห้ง
มันออก356ว่าหันนี่
เออ
กูทุกไป200,000ผุนว่าหัน
ต้มฮอดหน้าพุ่นเร็ว
ลองเบิ่งเสร็จละซื้อลองเบิ่งเลย
เออ
เอากินเรียบ
ถือแท้ๆอันบ่
ถือยี่หลีบ่ค่ะ
บ่กินเรียบ
มาหาตัวพี่ตัวน้องเอาออกมาแล้วนี่เมื่อเช้านี่เพิ่นว่ามาล่องเครื่องเสียงเช็คเศร้าป๊าดตัวออดท่อนเครื่องเสียงปฐมออเดอร์โชว์
แมน
มวนไม่กะมวนดังกะมวนเพิ่นว่าน้องแตกเบิดปาก
แม่น แม่นบ่
แม่นแล้วเนาะ
แมน
บ่แม่นบ่มวนจังได
เอา
ไปเข้ารายการไม่มาหมาดๆว่าหั่น
ไม่หมดนี่
แม่น
เอา ไม่ทองคำ
อันนี้ก็ไม่ใช่
เอาไม่หยังสนะ
ไม่เพิ่มหนี้
ตัวไผตัวมันเด้อมึงมาที่เนี่ย
แต่ว่า
วางสั่น
คือว่าจังสั้น
จะมาเพิ่มมาเพิ่มกับ300,000กว่าแล้วมึง ตัวสิดังดีปะเนี่ย
ผู้ใดใจ
ผู้ใดใจบัน
วายมีเจ้ามืออยู่
ผู้ใดใจ
มีเจ้ามืออยู่
เจ้ามือ
กูว่านะ
นี่หยัง
กูว่าต่อไปขันมีเจ้ามือใจนี่ เขาต้องไปออกอีกรายการหนึ่ง
รายการหยังมึงว่า
ล่ำไส้หนี
เป็นความจริงละลูกเอ้ย
กอบกอบ
นะ
ฮะ
กูจะบอกหนึ่งตัวฟัง
หยัง
เมื่อคืนนี่กูไปเบิกเงิน
ว่าจังได
แม่ครับเบิกเงินหน่อยครับว่าสั่น ระวังสิล่ะรอแป๊บรอแป๊บ
จักแป๊บแล้ว
หลายแป๊บแล้วแล้วบอกว่าดึกปันนี้แล้วไปนอนพรุ่งนี้9 โมงเจอกันพัน
เพราะ วันหนึ่งหันนี่แฟนคลับแฟนเพลงเขาถามมาค่ะในไลฟ์สดนะคะถามกันตุ่มๆเลยว่า
ว่า
ประถมออเดอร์โชว์ปีนี้เป็นหมอลำน้องใหม่จังไหนคือบ่มีฉากคือบ่มีขน
เอา
มันไปใส่เบิดนี่บอกเพิ่นว่า นี่บอกประถมออเดอร์โชว์เพิ่นว่า
ก็สงสัยที่กันอยู่
เอา
ว่าเฮาจัดอยู่ในประเภทใดเลย
เอา
เริ่มมาจากสตริง
ค่ะ
ล้วนๆเลยก็ ตอนนี้ก็เป็นย้อนยุค
ย้อนยุค
ย้อนยุค
บางหันเขาขึ้นเพลงพิษซื้อบางหันที่จริงแล้วมันเฮ้มันโอ้ย
ที่ โอ้นักดนตรีถือหาคาโตเด้อคืนเต่า
บ่ได้ถึงราคาตัวดอกมืออื่นงานยก
ฮะ
งานยกมืออื่น
โอ้ยพอ
นะ
ปีกวงมา3 เดือนมือนี่กำลังเล่นมือแรกเจ้าสิมายกลูกน้องเสียวอีหยังกี้
มอยกจังไหนยกใส่ค่านี่ไหมแม่
โอ้ยค่าไม่อะไรปะเนี่ยนี่
โอ้ย300,000กว่ามันน่ะ
โอ้ยแค่นี้จิ๊บจิ๊บบนข้างหน้ามือไม่อิ๋วดอกสมีจิ๊บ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 
บ่จิบแล้วมึงไม่ยิวไม่ยิวนี่ติดหนี้300,000กว่าแล้วมึงเลย
กูว่าได้ล่ำใส่นี่แท้
เออบ่เหลือหรอกค่าตัวพ่อจ๋าอาจจะสิสรุปแล้วสิมีฉากมีขนบ่ปีนี้
ครับ
จังสี่ละออโดโชกับประมาณนี้
อ๋อ
อ๋อ
พี่น้องเพิ่นเข้าใจแล้วล่ะว่าออโดโชนี่คือดนตรีอีกประเภทหนึ่งอาจจะบ่มาล่ำจ๋าเกินไปอาจจะ